ครับอยู่กับผมใน part ที่ 10 แล้ว part นี้ก็จะมาสอนวิธีตีบวก 7หลายคนก็ อาจจะยังไม่รู้นะครับ มือใหม่นะครับ ตีบวก 7 ยังไงพี่ทำไมมันตีบวกไม่ได้ เราไปดูกันเลย ตีบวก 7เอาผมมันเป็น 7 แล้ว คือ ที่ทำไมมันตีบวกไม่ได้ ผมจะลองอัปเดตปุ๊บนะมันอัพไม่ได้ครับ อัพยังไงเอ่ยนี่เรามาติ๊กตัวนี้ออกครับ ใช้ตลอด ใช้อะไร ใช้ตลอดคิดสั้นพอเทพแล้วติ๊กออกปุ๊บ แล้วก็กดตกลงปุ๊บ แล้วก็กดอัปเดตเลยครับ กดอัปเดตปั๊บเลย โอเคเนี่ยครับง่ายๆครับ โอ้โหเป็นบวก 8 เลย ง่ายครับ มือใหม่นี้บวกสบายเลย แต่ก่อนผมก็ไปหาถามคนว่า ไอตรงเนี้ยไอเนี้ยหาได้จากที่ไหน ก็ไม่มีคนบอกมีแต่คนยิงๆผมเลย ไปหา ศึกษาในสมุดครับเลยรู้วิธีบวก สบายเลยผมไม่ต้องไปหา โอเคบวกกันง่ายๆครับแค่นี้ โอเคคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ